นักเรียนบางคนเนี่ย ยังไม่เคยจับเครื่องมือช่างเลย ใช่ไหม ในวิชานี้จะได้เรียนเครื่องมือช่างในในของม สาม ถูกต้องไหม จะเรียนเครื่องมือช่างเช่น ไขควงปากแฉกสว่านเนี่ยเรียนเพื่ออะไร เรียนเพื่อเอาเครื่องมือเหล่านี้เนี่ย มาแก้ปัญหาในชุมชน แก้ปัญหาในชุมชนเช่นอะไรเช่นสมมุติว่าหมู่บ้านหนึ่งเป็นชาวเขา ทุกเช้าเนี่ยชาวเขาก็จะทำทำกับข้าว แล้วก็จะใช้ฟืนในการในการอะไร ในการทำกับข้าวก็จะมีควันมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ เมื่อนักเรียนเรียนวิชานี้แล้วนักเรียนจะสามารถแก้ปัญหา การเกิดควันในชุมชนได้โดยการใช้เทคโนโลยีเงี้ยอาจจะสร้างเตา เตา เตาฟืนที่ไร้ควันอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนึกออกไหมมาใช้แก้ปัญหาฉะนั้นเนี่ย คนที่เรียนวิชาเนี้ย จะแก้ปัญหา ของชีวิตตัวเองได้ นักเรียนบอกแก้ปัญหาชีวิตยังไงวะบอกว่าก็นักเรียนเมื่อนักเรียนเรียนวิชานี้เนี่ยนักเรียนจะรู้ขั้นตอนกระบวนการแก้ปัญหา เชิงวิทยาศาสตร์ เชิงวิศวกรรมได้ นะครับก็จะต่อยอดให้นักเรียนโตขึ้นไปอยากเป็นอะไรวิศวะ เป็น เป็นพวกนักคณิตศาสตร์นักวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้นะครับมันเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของการใช้ชีวิต นะครับ และอีกวิชาหนึ่งเขาเรียกว่าวิชา วิทยาการคำนวณวิทยาการคำนวณเนี่ยครูที่เขาสอนอยู่สอนหนูอยู่เนี่ยเป็นครูที่มีความสามารถอยู่แล้วทำหุ่นยนต์อยู่แล้วฉะนั้น ในโรงเรียน ครูลืมแนะนำตัวเองเลยว่าครูชื่อเอกพันธ์อิ่มเอิบนะครับหรือว่าครูยิ้ม จากโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์สอนชั้นมัธยมศึกษา สอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มัธยมนะเออ ก็จุดเด่นของตัวครูก็คือ สอนด้านกระบวนการ คิด สเต็มศึกษาสตรีมเนี้ยก็คือในในโปรแกรมในในวิชาออกแบบเทคโนโลยีและวิทยาการคำนวณอยู่แล้ว เด็กที่จะเรียนกับครูก็คือจะได้เขียนโปรแกรมด้วยเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เขียนโปรแกรมเบื้องต้นเนี่ยที่โรงเรียนก็จะสอนเกี่ยวกับ ภาษา C หุ่นยนต์ นะครับ จริงๆจริงๆในเทอมที่เทอมที่หนึ่งเนี่ยในการออกแบบเทคโนโลยีเนี่ย ครูก็จะให้นักเรียน ใน ในรายวิชาอินเทอร์เน็ตสร้างสรรค์ซึ่งเป็นวิชาเพิ่มเติมของวิทยาศาสตร์นะครับก็เกี่ยวข้องกับการออกแบบเนี่ยนักเรียนที่เรียนกับครูก็จะได้เรียนการออกแบบเว็บไซต์เนี่ยออกแบบเว็บไซต์โดยการใช้ Text Text Editor ก็คือการเขียนโปรแกรม นะครับเขียนโปรแกรมเบื้องต้นโดยใช้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล ฉะนั้นเด็กนักเรียนก็จะได้ออกแบบเว็บไซต์ของตัวเองได้เขียนโปรแกรม แล้วเขียนโปรแกรมเขียนไปเพื่ออะไร ต้องบอกก่อนโปรแกรมเนี่ยเป็นโปรแกรมระดับสูงนะครับนะเขียนไปเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รู้กระบวนการ แก้ไขปัญหา โดยใช้ ภาษาระดับสูง นะเช่นนักเรียนต้องการเขียน แอปพลิเคชันนะในการเช็คชื่อของเพื่อนที่เข้าเรียนแต่ละวิชาอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเรียนได้เดี๋ยวคุณครูก็สอนนักเรียนได้นะครับก็หลากหลายอยู่นะครับ เรียนวิทยาการคำนวณเพื่ออะไร อย่างที่บอกในในโรงเรียนครูจะเสียจะสอนเกี่ยวกับการการออกแบบ โปรแกรมต่างๆก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ แต่ละโรงเรียนว่าจะประยุกต์ใช้การออกแบบแบบไหน นึกออกไหมฮะ แต่โรงเรียนนี้ชอบใจมากเลยเปิดกล้องทุกคนหรือว่าคุณครูเขาบังคับครับเนี่ย <laughs> อ๋อนิดนึงนะมีนักเรียนกี่คนดูดูดู ลูก วันวันนี้วันนี้เข้ากี่คน อ๋อหกสิบหกสิบเนาะก็ จริงๆครูมีความสนิทสนมกับคุณครูเธอมากนะครับเป็นน้องน้องรักนะครับฉะนั้นเนี่ย การเรียนสองวิชาเนี้ย สรุปแล้วคือการเรียนสองวิชานี้จบไปแล้วจะได้อะไร เรียนจบไปแล้ว นักเรียนจะไม่ฆ่าตัวตาย เกี่ยวอะไรวะบางคนนะบางคนยิ้มอยู่ สุชนลดายิ้มเลยบอกเกี่ยวอะไรกับฆ่าตัวตายวะไอ้ครูคุยแม่งอะไรเพ้อเจ้อ ที่บอกว่าไม่ฆ่าตัวตายเพราะว่าเด็กที่เรียนสองวิชานี้แล้วเข้าใจ นักเรียนจะแก้ปัญหาของชีวิตของนักเรียนได้แบบมีขั้นตอน โดยใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์ นะครับนะฉะนั้น การแก้ไขปัญหานี่มีส่วนสำคัญ นะครับ เด็กที่เรียนกับครูเนี่ยในชั้นม สาม ต้องออกแบบชิ้นงานมาหนึ่งชิ้น นะครับ ออกแบบอะไรก็ได้ที่เขามีบางคนก็แบบ ออกแบบกระปุกออมสินนะนึกออกไหม แต่ใช้ไม้ไอติม บางคนใช้ไม้ไผ่ บางคนใช้ พลาสติกจากขวดอย่างเงี้ยมาออกแบบ แล้วแบบบางคนมีอยู่คนนึงแบบน่าสนใจมาก ทำ เครื่องขยายเสียงของมือถือโดยใช้ขวดน้ำไอเด็กคนนี้ได้เต็มเลยสิบคะแนนเพราะว่าอะไรเป็นสิ่งที่ ดูมาจากเน็ตนั่นแหละเข้าใจแต่มันเป็นสิ่งใหม่มันไม่เหมือนกับกระปุกออมสิน มันไม่เหมือนกับ สิ่งอื่นๆที่ เราเคยเห็นมานานแล้วแต่คนนี้ทำเป็นเหมือนกับแบบซับวูฟเฟอร์ของเครื่องเสียงอะ ที่ขยาย ขยายเสียงของมือถืออะ ทำให้เสียงมันดังขึ้นครูตกใจมากเลยเขาใช้ขวดสามขวดเอามาวางเป็นรูปตัวยู แล้วก็ใช้ ใช้กาวกาวร้อนอะกาวพลาสติกอะนะเอามาเชื่อมต่อกัน แล้วก็เจาะรูเอามือถือใส่ในนั้นครูครับเอ้ยแม่งดังจริงๆแม่งดังมากจริงมันให้ดูระหว่างที่มือถือคือคือเด็กต้องถ่ายคลิปไงแล้วส่งให้พี่ไง ส่งให้ครูไงแล้วก็ก็ดูจากปกติมันไม่ค่อยดังครับครู แต่ผมไม่ได้เร่งเสียงเลยเร่งสุดแล้วเอาไปใส่เหมือนเดิม กลับดังขึ้นฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้คือ สิ่งประดิษฐ์ที่นักเรียนเอามาใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ก็คือจะได้เรียนในวิชาออกแบบเทคโนโลยีนะครับนะแบบนั้น ส่วนเรื่องการเขียนโปรแกรมก็จะไปอย่างที่บอกก็คือ วิทยาการคำนวณ วิทยาการคำนวณเขียนเขียนโปรแกรม เขียนโปรแกรมก็ ก็ต้องเริ่มแต่ คิดก่อน ว่าเรียน อยากเรียนอะไรอย่างครูบอกบอกนักเรียนว่าอยากเรียนอะไรอยากเขียนโปรแกรมภาษา C หุ่นยนต์ หรือเขียนโปรแกรมของอะไรอย่างเงี้ยครูจะเอามาให้เขียนหรือว่า Scratch เด็กบอกเลือกภาษา C หุ่นยนต์อยากใช้บอร์ด บอร์ดที่ครูใช้ก็คือบอร์ด KidBright ที่โรงเรียนมีเนาะมีไหม มีฮะครูใช้บอร์ด KidBright ใช้แค่ทรัพยากรของบอร์ด KidBright นะครับจริงๆอ่ะ ในวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ย ในชั้นม หนึ่ง จะเรียนเรื่อง KidBright พื้นฐาน เช่น การสั่งงานให้ขึ้นอะไรนะจอ แอล อี ดี การสั่งงานนู่นการสั่งงานนี่ใช้บอร์ดพื้นฐานของของโปรแกรม KidBright ตอนม สอง เรียนอะไรม สอง ก็เอาสองอย่างมารวมกันเช่น เมื่อ เมื่อไฟปิด เมื่อเมื่อเซ็นเซอร์แสงปิด ก็ อะไรนะข้อความขึ้น แอล อี ดี ว่า แสงไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วส่วนม สาม ทำอะไรม สาม นักเรียนต้องสร้าง บ้านอัจฉริยะ เป็นชิ้นงานก็คือจะก็คือจะได้เรียนเรื่องการออกแบบด้วยออกแบบบ้านก่อนนะครับโดยใช้วัสดุธรรมชาตินะครับแล้วก็ออกแบบเช่น ใน เป็นงานกลุ่มกลุ่มหนึ่งจะได้สามบอร์ดนะครับแล้วก็เอามาสร้างเป็นบ้านบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ก็จะมีอะไรบ้างก็แล้วแต่นักเรียน นะครับจากการเรียนชั้นม หนึ่งม สองเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ทั้งหมด แล้วเด็กก็ present ว่าอันนี้คือ smart farm smart home สามารถสั่งปิดเปิดมือถือได้ผ่านบอร์ด KidBright อย่างเงี้ยนึกออกไหมแค่ present พอนักเรียนเห็นภาพปุ๊บก็มีคำถามมาอีกครูครับเราไปใช้ไฟจริงได้ไหมไฟบ้านจริงได้ไหมเอ้า ได้ดิทำไมยังไม่ได้ล่ะแต่ไฟที่เราใช้อยู่ในบอร์ดคิดไบต์อ่ะมันสามโวลต์ห้าโวลต์ นึกออกป่ะมันเป็นไฟจากแบตเตอรี่ฉะนั้นเราต้องหาตัวอุปกรณ์อะไรที่มันเสียบปลั๊กแต่ว่าจ่ายไฟสามโวลต์ห้าโวลต์เธอก็ต้องไปหามาในอินเทอร์เน็ตมีขาย ไปศึกษามาเองพอเด็กศึกษาปุ๊บก็มาลองทำจริงๆแล้วมันก็สั่งปิดเปิดไฟที่บ้านได้จริงๆ ฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่นักเรียนจะได้แล้วต่อยอดเป็นอาชีพได้นะครับจริงๆไม่ใช่บอร์ดคิดไบต์ถามว่าดีไหมมันเป็นพื้นฐาน แต่จริงๆมันมีบอร์ดอื่นที่มันดีกว่านี้ เนาะ ประมาณนี้ไม่รู้ว่าครอบคลุมหรือเปล่ามีคำถามจากนักเรียนไหม เออ ถามได้ นะครับ ไอ้ไอ้คนไหนคนไหน
อะไรครูผมเข้าใจ
อ๋อ
ไม่มีใครถามครับ
รัฐภูมิครับรัฐภูมิเปิดกล้องให้ครูดูหน่อยดิโอ้รัฐภูมิหน้าตาดีว่ะเฮ้ย มัวรัฐภูมิสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
เออรัฐภูมิ มีข้อสงสัยหรือข้อคำถามอะไรที่จะถามครูไหมหรือว่า อยากคุยจริงๆจริงๆเห็นครูหน้าตาแบบนี้ เราเคยไปแข่งหุ่นยนต์ด้วยกันนะ นะครับนะ แข่งหุ่นยนต์ด้วยกันกับคุณครูเธอเนี่ยแหละแล้วก็ยอมรับนะว่าคุณครูเธอเนี่ยเก่งนะครับนะแต่ว่าครูเลิกทำหุ่นยนต์ไปแล้วมาขายต้นไม้ <laughs> มาขายต้นไม้นะครับแต่นี้รัฐภูมิ สิ่งที่
ครับ
รัฐภูมิมองไปแล้วรัฐภูมิต้องการไปต่ออะไร สายอาชีพหรือสายสามัญ
สามัญครับ
อ๋อสายสามัญแปลว่าอยากเป็นอะไรโตขึ้น
ก็
ไม่ไม่เอาอย่าตอบว่าอยากเป็นคนดีไม่เอานะอย่าหมายถึงอาชีพหมายถึงอาชีพ ที่คิดไว้
ไปไปช่วยงานที่ร้านอาครับ ขายโทรศัพท์ขายมือถือซ่อมมือถือ
อ่ะซ่อมมือถือฉะนั้นการซ่อมมือถือก็ถือเป็นเทคโนโลยีถูกไหม
ครับ
ถูกไหมครับฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยต้องบอกนักเรียนว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่กับเราตั้งแต่เราเกิด ก็คือหมอก็ใช้เทคโนโลยีมาผ่าคลอดเราไง จนถึงเราตายเตาเผาศพ รู้ไหมเตาเผาศพล่าสุดเคยได้ยินข่าวไหมเตาแตกเผาโควิดเตาแตกเคยได้ยินไหม ฉะนั้น การเผาศพปัจจุบันนี้เมื่อก่อนใช้อะไรใช้ถ่านเดี๋ยวนี้ใช้แก๊ส นะครับอีกหน่อยอาจจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้ใครจะไปรู้ฉะนั้น สิ่งที่บอกรัฐภูมิคือ การซ่อมโทรศัพท์ที่รัฐภูมิอยากทำเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยี นะครับสิ่งที่ต้องรู้ก็คือวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ฉะนั้นเมื่อรู้วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสายที่ควรเรียนก็คือเกี่ยวกับช่างอิเล็กทรอนิกส์แต่ไม่เป็นไรอยากไปสายสามัญก็ไปได้พอจบม หก ก็ไปเรียนเพิ่มเติมนะครับเนาะประมาณนั้น ครูบอกเลยนะครับ ครูเนี่ยมาจากเด็กหลังห้อง ถ้าเธอบอกว่า ถ้าเธอเป็นเพื่อนครูรัฐภูมิเธอจะบอกว่า ยิ้มอย่างมึงไม่น่าเป็นครูได้เลยว่ะ <laughs> อย่างเงี้ยนึกออกไหมใช่ไหม คือบรรยากาศคือเรียนจบโรงเรียนประจำจังหวัดจริงเกรดเฉลี่ย สองจุดหนึ่ง นะเรียนแม่งไม่รู้เรื่อง แล้วถามว่าเป็นครูได้ยังไงคอนเทนต์เรื่องราวระหว่างทางมันมีเยอะนะครับ แล้ว ส่งเด็ก ครูส่งเป็นผู้สอนส่งเด็กได้ระดับนานาชาติ ระดับชาติเนาะระดับชาติเคยได้ที่หนึ่งระดับชาติด้วยไปนานาชาติด้วยฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่บอกนักเรียนคือ คนเก่งไม่เก่งไม่เกี่ยว เกี่ยวอยู่ที่ เธอขยันหรือเปล่า ขยันต้องมาก่อน นะครับเรียนรู้ตามมาขยันเรียนรู้ทำให้เราฉลาด ฉะนั้นฝากรัฐภูมิก็คือขอให้เธอโชคดีในสิ่งที่เธออยากเป็น นะครับนะ
ครับ
นะนะประมาณนั้นประมาณนั้นโอเคขอบคุณมากรัฐภูมิ
ครับ
<laughs> อ่ามีใครจะถามเพิ่มเติมอีกไหม ใช่ สิงคโปร์ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไปสองรอบฟิลิปปินส์ไปรอบหนึ่ง นะครับ เหลือแต่เหลือแต่ชาติหน้ายังไม่ได้ไปแค่นั้น <laughs> ฉะนั้น เด็กเด็ก ใช่เด็กเด็กที่เรียนหุ่นยนต์กับครูเนี่ยจะเป็นเด็กที่เกเร เด็กที่ติดเกมพ่อแม่แยกทางกัน ติดยาสูบบุหรี่อยู่กับครูทั้งหมดเพราะเขาต้องเอาเด็ก เด็กแบบนี้มาอยู่กับคนแบบนี้ นึกออกปะ <laughs> จริงๆ เด็กแบบนี้คือเด็กครูเนี่ยจะเป็นหัวโจกในโรงเรียนทั้งนั้นนะครับตัวแสบ ครูยิ้มครับ ไอเอ็มไปต่อยเพื่อนอีกแล้วครับโอ้ยเด็กหุ่นยนต์กูอีกแล้วอย่างเงี้ยนึกออกปะฉะนั้นเนี่ยแต่ทุกคน ได้ดีหมด บางคนไปเรียนต่อวิศวะบางมด บางคนไปเรียนต่อ อะไรนะสถาบันของแลของ ซี พี อ่ะปัญญาภิวัฒน์ หุ่นยนต์ฉะนั้นเนี่ย เธอเรียนสองวิชานี้ครูบอกว่าสอง สองวิชานี้ก็คือออกแบบเทคโนโลยีกับวิทยาการคำนวณเนี่ยครูไม่ได้บอกว่ามันดีกว่าวิชาอื่น ครูไม่ได้บอกว่ามัน มันเจ๋งมันยอดเยี่ยมกว่าวิชาอื่น ครูเพียงจะสื่อสารให้เธอบอกว่าถ้าเธอเรียนวิชานี้อย่างเข้าใจ เธอจะใช้เครื่องมืออะไรเป็นเธอจะแก้ปัญหาได้แล้วจะส่งผลให้ชีวิตเธอเนี่ย ประสบความสำเร็จเพราะเมื่อเธอมีปัญหาทุกครั้งในชีวิตจำไว้เลยนะลูกนะ เธอจะไม่มีการฆ่าตัวตายเธอจะแก้ไขปัญหาชีวิต ด้วยตัวของตัวเอง โดยที่เธอไม่ต้องไปถามเพื่อน เธอจะแก้ไขด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์ นะครับนะ ประมาณนั้น โอเค ครับ ขายต้นไม้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
อ๋อ
ครับ
ครับทุกคนครับขอให้ทุกคนโชคดี
ขอให้ครูโชค
สวัสดี
ไม่ติดโค
ดีครับ
ครับคุณครู
วิดนะ ครับครับครับสวัสดีครับ